ว้าว มันใส่ไม้ฟืนกัน มันใส่ไม้กัน ใส่ไม้ด้วย นี่ใส่ไม้ฟืนลงไปเลย ว้าว ใส่ไม้ฟืนลงไปเลย นี่บ้านของน้องไดมอนด์นะครับ นี่บ้านของน้องไดมอนด์ครับ นี่คือบ้านของน้องมอน บ้านของใครครับ บ้านของไดมอนด์เหรอครับ ว้าว ตอนนี้มอนกำลังทำอะไรครับ มันถ่ายอยู่ครับ ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่ครับ อุ้ย ว้าว บ้านน้องไดมอนด์ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ เราอยู่ที่ไหนครับ ตอนนี้เราอยู่ในป่าดึกดำบรรพ์ ดึกดำบรรพ์มาก ต้นไม้สูงใหญ่ มันทำอะไร เดี๋ยวมันทำอะไร ควันเยอะมาก แสบตาเลยใช่ไหม อุ้ย โอ้โห ควันเยอะมากเลย โอ้ย ควันเยอะมาก แสบตาไหม แสบ มันจะไม่แสบตาได้ยังไง ยุงไม่มีแน่นอน คนเอาแสบ <laughs> เอา แสบตา บอกแกว่ามันแสบตา อย่าเข้าไปใกล้มันเกิน แสบไหม ไม่แสบ เก่งจัง แสบไม่แสบ ไม่เอา ผมไม่กล้าไปหรอก มันแสบตา ได้ พอไปแล้ว พอจะย่างไส้กรอกก่อน นี่พอย่างไส้กรอกก่อน วันนี้เราเอาไส้กรอกมาย่างกันนะครับ อุ้ย มันติดแล้ว ใช่ ไส้กรอกน้องไดมอนด์ โอเค เราเขี่ยถ่านออกมาก่อน อะไรนะ มันติดแล้วเหรอ อุ้ย จริง ติดแล้วจริง เขี่ยถ่านออกมาก่อน นี่เราย่างตรงนี้ได้ ใช่ ระวัง ระวังร้อนนะ ระวังมันร้อนนะ ว้าว ระวังมันร้อนนะลูก วางอยู่ ย่างตั้ง ตั้งเลย มันร้อน มันร้อน ไม่ได้ ได้แล้ว ตั้งได้แล้ว เราหมุนได้ด้วย เห็นไหม ระวังนะ มันร้อนนะลูก มันร้อนนะ บ่าวไม่กลัวร้อนเลยเหรอ มันร้อนมากนะลูก มันตั้งไม่ได้ มันร้อน บ่ตั้งได้ มอน มอน มันร้อนลูก ไฟมันแรงใช่ไหม เราต้องทำให้ไฟเบาก่อน โอเคไหม เราต้องทำให้ไฟมันเบาๆ ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว รอก่อน รอก่อน นี่พ่อต้านายกลางๆ นี่ ย่างกลางๆ นาย เอ้ย อย่าตั้ง <laughs> ตั้งแบบนั้นแล้วจะกินยังไงล่ะลูก ไม่ได้ ตั้งแบบนั้นไม่ได้นะ เดี๋ยวพ่อทำให้ดู เดี๋ยวพ่อทำให้ดู